ภูมิใจไทยเพื่อไทยปะทะเดือด ถกงบมหาไทย ชาดาซัดสสร่างทรงรัฐมนตรีโฟนอิน 14 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎร มาตรา 20 กระทรวงมหาดไทย นายพนมโพแก้ว สสกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมาก ชี้แจงว่า ในห้องคณะอนุกรรมาธิการท้องถิ่น เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล และเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลของกรมส่งเสริมการปกครอง ท้องถิ่น ประกอบด้วยตัวแทนของพรรคการเมืองจากทุกพรรคการเมือง ทั้งจากฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ซึ่งในอนุกมธ.ก็ไม่ได้มีใครเห็นแย้งเป็นอย่างอื่นในการปรับลด โดยในส่วนของกรมส่งเสริมนั้น ประธานอนุกมธ.มีดำริให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้การพิจารณาเป็นไปอย่างรอบด้าน โดยกรมส่งเสริมก็ได้ส่งเอกสารให้อนุกมธ.ในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว และได้มีการนัดพิจารณาในวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าต่างจากปีที่แล้วที่นัดพิจารณาในวันถัดไปเลย ยืนยันว่าการปรับลดงบประมาณนั้น เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและเป็นธรรม ขอยืนยันตามเสียงข้างมาก ต่อมานายกรวีปริศนานันทกุล สสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย ลุกขึ้นขอใช้สิทธิพาดพิงว่า ประเด็นที่ยังคาใจ ซึ่งตนใช้ชื่อย่อพอและชื่อเล่นกอ ไม่ได้บอกท่านประธานอนุกรรมาธิการที่ลุกขึ้นมาตอบโดนเมื่อสักครู่ว่าเป็นท่านที่เป็นคนทำไม่ใช่ และพฤติกรรมที่ตนได้บอกออกไปว่า มีการพิจารณาโดยหยิบกระดาษขึ้นมาปึกหนึ่งและไล่เลขไปตามที่เอาขึ้นมา ตนถามว่าวิธีการพิจารณาแบบนี้เป็นวิธีการที่ยุติธรรม มีหลักธรรมาภิบาลจริงหรือ ซึ่งตอนนี้ท่านยังไม่ได้ตอบตนว่ามันเกิดขึ้นในห้องอนุกรรมาธิการจริงหรือไม่ และประเด็นที่ท่านบอกว่าปากตนไม่ตรงกับใจ บอกว่าจังหวัดอ่างทองที่มีการพิจารณามานั้น ตนนั่งอยู่ในห้องด้วย ไม่แน่ใจว่าตนนั่งอยู่ในห้องขณะที่มีการตัดจริงหรือไม่ แต่เท่าที่จำได้ไม่ได้นั่งอยู่ เพราะนั่งอยู่ในห้องอนุอบรมสัมมนา ตอนที่พิจารณาครั้งแรกท่านแขวนของของจังหวัดอ่างทองไม่ได้เกิดในอบต.แต่เกิดในเทศบาล คนละเรื่องคนละราว ถ้าท้องถิ่นตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงแพงกว่า แล้วผมนั่งอยู่ในห้อง และท่านตัดไม่ได้ ท่านจะตอบคำถามในสภาใหญ่แห่งนี้ว่าอะไร สิ่งที่ท่านต้องตอบคือการพิจารณาวันสุดท้าย ท่านได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่ท่านได้ตอบกลางสภาเมื่อสักครู่นี้หรือไม่ เมื่อสักครู่ท่านบอกเองว่าในสัดส่วนตามกรรมาธิการของพรรคผมก็นั่งอยู่ และเคยแย้งไปแล้วว่าตัดอย่างนี้ได้อย่างไร เอาหลักเกณฑ์อะไรมาตัด ดังนั้นอย่าโกหกกลางสภาเลยว่าไม่มีคนคัดค้าน เพราะคนที่นั่งอยู่มาเล่าให้ผมฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการพิจารณานั้น เราจะอยากให้คณะอนุกรรมาธิการแทนพวกเราจากห้องใหญ่ไปใช้อำนาจของสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้หรือนายกรวีระบุ ระหว่างนั้นเกิดการประท้วงอยู่สักครู่หนึ่ง จนนายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ลุกขึ้นเสนอแนะว่าการประชุมกรรมาธิการในวาระที่2ครั้งนี้ มีผู้ที่แปรญัติพูดถึงกระทรวงใดก็ตาม ปรากฏว่ามีร่างทรงรัฐมนตรีหรืออย่างไรก็ไม่รู้ขึ้นมาตอบ ซึ่งกรรมาธิการที่อยู่บนบัลลังก์เขาก็ยังไม่ได้ตอบเลย และเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ถูกต้องมันยิ่งกว่าการถามกระทู้เพราะรัฐมนตรีเขามาเอง นี่สสเป็นลูกน้องรัฐมนตรี ถ้าพูดกันตรงๆ แหม ลุกขึ้นมาแก้หน้าแทน ซึ่งมันผิดฝาผิดตัว กรรมาธิการเขามี ก็เหมือนที่โฟนอินโทรศัพท์ ถ้าสภาปล่อยให้ทำแบบนั้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะแตกแยกเกิดความวุ่นวายควบคุมไม่ได้ ซึ่งวันนั้นประธานก็ไม่น่าอนุญาตให้โทรศัพท์ ต่อไปผมจะโฟนอินบ้าง นายชาดาระบุ นายชาดากล่าวทิ้งท้ายว่า เขาถามกรรมาธิการ ก็ให้กรรมาธิการเขาตอบ แต่นี่ก็ลุกมาตอบกันแบบงงๆ จึงอยากฝากไว้ว่า ถ้ามันไม่มีกติกา ไม่มีมารยาท ตนก็ว่ามันจะวุ่นวาย จากนั้นนายกรวีจึงกล่าวว่า ยืนยันว่ากรรมาธิการต้องตอบตน ตอบแค่ว่าสิ่งที่ตนพูดไป พฤติกรรม พฤติการจริงหรือเท็จเท่านั้น ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นก็บอกไม่ได้เกิดขึ้นเท่านั้น นายพนมจึงชี้แจงอีกว่า เรื่องเอกสารที่นำไปในห้องนั้น เป็นเอกสารจากตัวเล่มของกรมส่งเสริม ตนถ่ายเอกสารมา เพื่อจะได้ดูว่าเวลาอ่านโครงการ จะได้อ่านเลขรหัสแทนขานชื่อโครงการ เพราะจะใช้เวลานานสำหรับการพิจารณาของอนุกรรมทไม่มีการลงมติใด ๆ เพราะไม่มีการเห็นแย้ง ดังนั้น นายฉลาดขามชวง รองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่สองซึ่งทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ได้กล่าวให้ที่ประชุมให้เข้าสู่การลงมติ ขณะที่นายกรวีแย้งว่าจะให้ลงมติไม่ได้ เพราะมีสสยังสอบถามและไม่สิ้นสงสัยทำให้มีผู้มาแสดงตน 251 คน และสามารถลงมติเห็นชอบตามกมธ.เสียงข้างมากได้ จากนั้นได้พิจารณาในมาตรา 21 กระทรวงยุติธรรมต่อไป